อุทัยครับ คุณอุทัยอยู่ร้านอะไรครับเนี่ย
ร้าน
นี่เลย
นะเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวปั้งปั้งปั้งร้านไปปังปังนะครับ
เตี๋ยวเรือแปด แปดปังปัง
เมนูเขามีอะไรบ้างเนี่ย
น้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
แล้วก็เตี๋ยวน้ำใส
น้ำสาย
ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวไข่
อ่า แล้วก็เกี๊ยว อืม
หนมถ้วยหนมถ้วยนะครับ
ขนมถ้วยก็อร่อยนะ
หนมถ้วยอร่อยมาก
นี
คู่ละสิบ่บาทเป็นกะทิแบบกะทิสดๆเลยนะครับ
นี่ป้าป้า
นี่คุณป้าป้าทานละอือหือ
ที่จริงมันก็ไม่ต้องเติมแล้วนะ
ใช่ รสชาติโอเคเลยนะครับ ใครมากินร้านนี้ได้เลยนะ อยู่ตรง
ลืมบอกเขาไปว่าเอาน้ำเยอะ
หลวงพ่อวัดสมหวัง
หลวงพ่อวัดสมหวัง
ระหว่างวัดสมหวังกับหลวงพ่อ
อืม
เนี่ย
หลวงพ่อเปิ่นระหว่างกลาง
อ่า
ใช่ใช่
วัดบางพระ วัดกลางบางพระอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ร้านเนี่ยให้ดูบรรยากาศร้านก่อน
เห็นกล้องแบบโอ้โหปิ้วเลย
อืมอันนี้เกี๊ยวสิบห้าบาทเยอะนะดูเนี่ย
นี่นี่สิบห้าบาท
ใช่ใส่ในก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ไข่มะตูม
ไข่มะตูมสิบบาท
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ เนี่ย
ชิมยัง
ชิมแล้วอร่อยจ้า
อ่ะ
อร่อย
อร่อย
น้ำเขาเข้มข้นแบบ
อร่อยจริง
ไม่มีชูรสน้อย
ไม่ของเรามัน
ๆใช่
ของเรามันอีกแบบอะแล้วรสชาติมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ
อร่อย
อ่ะดูแม่ออทานไปก่อนนะครับผม นี่นี่กับไอ้เจ้าลูกชายกินใหญ่เลย
อืม
ตอนนี้เราเป็นมือกล้องอยู่เรายังไม่กินนะเรากินทีหลัง
อร่อยนะอืม
นี่ครับ ก็ดูป้าๆเนาะกำลังนั่งทานกันอยู่ นี่ครับ ตอนนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะ มาวันนี้จังหวะพอดีฝนตกพอดี นี่ก็มีคุณป้าออนป้าเอี้ยงป้าไอป้าออนป้าออนคนที่มีหมวกอยู่ข้างหลังอ่ะ หมวกมันงอกมาน่ะเออพอดีเชือกรัดคอเลยเอาเชือกหมวกรัดคอเลยเอาเอาโอ้
เนี่ยดูเกี๊ยวน่ะน่ากินนะ
นี่ครับ ดูกินกันอย่างเล็ดอร่อยขนมถ้วยชิมยัง
ชิมแล้วอร่อย
อร่อยนะอร่อยก็กินทั้งหมดแปดถ้วยนะ
แอ
ก็ไม่อยากกินตรงนี้ไงตรงนี้แหละ
อืมเดี๋ยวเกี๊ยวทอดอร่อยมาก อืม
นี่ไงเครื่อง
ใครผ่านมาตรงแถวนี้ก็แวะมากินได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ปังปังอืม
อะไรนะ
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเรือแตกปังปัง
เออเรือแปดปังปัง
ใช่อืม
บางเลนนครปฐมเนาะ
ได้
พออ่านอร่อยไหม
เออ
อร่อยค่ะ
เพราะมันเหมือนคนไทยเราไม่มี
อร่อย
และ
ปั๊ม
ครับ
เท่าไหร่
มาเย็นลงนิดนึงเจอฝนเมื่อกี้
เออคนตรงไม่เต็มอีกเหรอ
เอาถุงเท่าไหร่ครับ เอาเอาเอาไปเอาไปถุง
ร้อนจริงป่ะ
ขอบคุณนะครับ
ของน้ำเยอะๆตรงนี้หน่อยครับ
บ้านไม่ได้เกี่ยวนะ
ไปย่างเป็นไงรสชาติ
อร่อยจ้า
ไปยังเคยกินของท่าอุเทนไหม
กินค่ะ
ที่ตลาดวัดไซใหญ่อ่ะ
โอเคอร่อยนะคะ
บอกว่าถ้าอุเทนแบบอร่อยอร่อยยังไงเนี่ย
สู้สู้ใคร
ไม่ใช่ บอกว่า
ข้าวเทน ข้าวเทนอร่อยมากจ้ะ
นี่ นี่นี่อร่อยมากมาก
พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะบอก
พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะคะ
ไป ใหญ่
หลายถุงเดียวกลับบ้านแล้ว
อืม
อ๋อต้องมีหมูจุ่มด้วย
คุณอุทัยทานได้แล้วอื่นหมดแล้ว
ต้องมีหมูจุ่มด้วย
อืมอร่อย
เรียกพ่อเปียกเรียกพ่อเปียกอย่าไปเรียกพ่ออุทัยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ เออพ่อเปียกสิไม่ใช่พ่ออุทัยเอาชื่อจริงมาเรียกอยู่นั่นแหละ
นี่ เดี๋ยวก่อน
อ่า
คุณอุทัยต้องไข่
ไข่ยางมะตูม นี่
เกี๊ยว
นี่ เป็นไง
ผมก็จะลวกไปแล้ว
เอาอีกชามเลยไหม
นี่ดูชามสี่สิบบาท
ไหนดูสิ
สั่งเพิ่มได้เลยจ้า
อือหือ
น้ำเยอะ
น่ากินน่ากิน
ชามละสี่สิบบาทนะ
น่ากิน
ลองชิมดู
อืม สี่สิบบาทนี่คือไข่ต่างหากนะคะ ไม่ได้รวมไข่
พ่อเราเพิ่มไหม เอาเพิ่มเลยไหม
เป็นไงบ้างรสชาติ
นี่คุณคุณป้าภัยสั่งเพิ่มอีกหนึ่งชามเลยนะจ๊ะ
เออ กินเลย กินเลยค่ะ เป็นไง
อืมผมว่า
รสชาติใช้ได้นะ
อร่อย
อืม
แต่น้ำก็จะออกเค็มไปนิดนึง
อืม ก็ใส่น้ำตาล
มันอาจจะที่มันเค็มอาจจะเป็นเพราะบ่ายๆเย็นๆแล้วน้ำน้ำซุปน่าอาจจะ
ใช่ ก็จะงวด
เอองวดเข้าไปแล้วถ้าแรกๆมันนั่นไม่น่าจะเค็ม
อืม เห็นไหมอร่อยนะกินกันอย่างเอเลยอร่อยนี่นี่นี่ดูป้าป้า นี่ป้าป้า
ต้องมีข้าวข้าวหมูอะไรนะ
เอาโคตรสวยเอาข้าวเหรอ
เจ๊ ข้าวหมูอะไร
ข้าวหน้าหมูอ่ะ
ข้าวหมู
นี่
อร่อยอ่ะ
ได้เอาราคาตั้งไงก่อนเลย
อร่อย กินเลยจ้า
เดี๋ยวรอใกล้ๆจ่ายตังค์เดี๋ยวไปรอที่รถ
มียี่สิบบาท
อืม
อะไรนะ
มียี่สิบบาท
อ๋อ บอกเขาแคนเซิลทันไหมเนี่ยข้าวหน้าหมู
ถ่ายด้วย
แม่กินเลยแม่กินเลย
มันเสิร์ฟสวยด้วย
นี่หืมดูน้องคนเสิร์ฟก็นะโอ้ยหน้าตาดีน่ารักมากเลย น้องชื่ออะไร ชื่ออะไร แพน
พอแล้วโอ้ยเขาจะได้กิน
นี่ครับข้าวข้าวหน้าหมูเนาะแต่หมูนี่จะใส่ถ้วยมาเงี้ย ชุดเท่าไหร่ห้าสิบบาทนี่ก็คือไอ้น้ำตก เส้นหมี่น้ำตก
เอาฝนหยุดแล้วว่ะ
นี่ ข้าวหน้าหมูของคุณป้าออน
เปลี่ยนร้านเร็วฝนหยุดแล้ว
นี่ครับ ตรงนี้มีลูกชิ้นปิ้งเลยนะครับผม นี่
ขายลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่ลูก
หกบาทค่ะ
นี่คือเนาะหมูล้วนเอ็นห้าไม้สามสิบสิบไม้หกสิบก็ตกอยู่ไม้ละหกบาท นี่ครับ ลูกชิ้นทิพย์ย้อนแสงนิดนึงมองไม่ชัดเลยนี่ครับลูกชิ้นลูก
พวกเขามาถ่ายรูปเขาคิดตังค์
มามาถ่ายรูปด้วยเจ๊เจ๊เจ๊เจ้าของร้านนะ
ไปแซวเขาไงเขาเลยเบี่ยงเบนเลย
ใช่ปะ นะเจ๊เจ้าของร้านใช่ปะ
ได้ค่ะ
โอ้ขายของนี้ขายดีไหมครับ
คิดว่าจะมาถ่ายรูป
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยว
ห้าหกเจ็ด
นี่คือเจ้าของร้าน
ชามนะคะ
ครับ
เจ้าของร้านเตี๋ยวเรือปังแปดปังปัง
ออเดอร์บาร์หนึ่งนะคะ
อย่างไรนะ
ข้าว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวบาร์
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อใช่
ข้าวเตี๋ยวนี่คือ
ข้าวกี่จานข้าวจานเดียวเนาะ
ข้าวจานหนึ่งข้าวหยิบเกี๊ยวสองข้าวหมูถ้วยสี่
เกี๊ยว
แล้วไข่สองไข่
ไข่เท่าไหร่คะ
ไข่สอง
สอง
พอดี
มีหมูถุงไหมหมูสับด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
แล้วก็เป็นหมูถ้วยนะคะ
ถ้วยสี่คู่
อืมไหนสีคืออ๋อสี
สี่คู่นะ
มีอะไรแถมมั้ง ยิ้มไงนี่ไง รอยยิ้มไม่เอาอ่ะรอยยิ้มไม่เอาอ่ะ
แถมรอยยิ้ม โค้กโค้กสามนะคะ น้ำเปล่ามีไหมคะ
จ้า ไม่มีจ้ะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมต้องแปดปังปัง
เป็นเหมือนมะม่วงที่ใช้ซื้อซื้ออย่างนี้ก็ดีนะมันอบแห้ง แล้วมันก็ทำเป็นรสชาติของอย่างเงี้ยปลาหวานน้ำพริก ต้มยำอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เป็นของฝาก
เขาของฝากด้วยเขาฝากขายด้วยนะ
นี่คือบรรยากาศร้านนอกของเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือแปดบางปังครับผม นี่ครับให้ดูบรรยากาศภายนอก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ